โอ้ดีดีดี
อ้าวเป็นเซเว่นเหรอตรงเนี้ย
เออ นี่นี่ เซเว่นไหม
อ๋อ จะไปไหน
เริ่มถ่ายแล้วบ่ดิ
ใช่แล้วค่ะ
วาย สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก <laughs> ตอนนี้ก็ออกออกแบบว่าออกมาเลาะซื่อๆดอกว่าเบิ่งว่า บรรยากาศ
มันเห็นอันนี้อ่ะ
สถาน อืม เออถ้าจับบางสัตว์เออ
เอา
สถานการณ์โควิดนะ
จับอย่างนี้มันก็เห็นปาก
เออ โอ้คือออกมาจอดแท้
อ้าว
เขาก็ได้ละแต่บรรยากาศเงียบดีครับนี่ปกติคนหลายเลยครับจากจาก อืมเขาเห็นหนทางใหม่พ่อ รถไฟความเร็วสูงนะครับใกล้ๆบ้านเขานี่เองครับผม
ตรงนี้เลยขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
อืม เอาวะจิมมังคุดไหม บ่มีร้านค้าขายเลยครับ แต่กี่โมงนี้ขายลาบ หรือว่ามื้อนี้เขาหยุดกับบ่ฮู้จักพอพอดีเพิ่งมานะ โอ้ย อู่ซ่อมรถก็กลายเป็นอันนี้เลยป่ะ มิดซีรีเลยนี่ <coughs> ร้านกับข้าวกับปลานี่เขาบ่ให้นั่งกินติ
ไม่ให้นั่งซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว
เหรอ ตอนนี้เขากำลังสิมุ่งหน้าไปเบื้องบางแสนว่าที่ เขาบ่เปิด เขาบ่เปิดแบบนี้มันสิเป็นแบบไหนเนาะก็ลองไปเบิ่งไทยพี่ให้น้องเบิ่ง เออ
ท้องฟ้าสวยงาม
ตรงนี้แยกสี่แยกทางเลี่ยงหนองมนนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ถนนข้าวหลาม เอ๊ะอ่างศิลานี่ตลาดอ่างศิลาเขาเปิดบ่นี่
ไม่รู้ไม่เคยไปไหนเลย
บ่ได้ออกไปใส่จ้าเถื่อครับ มีแต่เหตุงานมื้อนี้ หยุดมือหนึ่งได้รอบสามเดือน
อืม
ผมได้หยุดอยู่บ้าน ครับ
หยุด หยุดปุ๊บมีลูกค้ามาโทรหาปั๊บ <laughs> พอวันไม่หยุดนั่งเหงาจ้ะ
เออ เออ โอ้วันนี้มีลูกค้าโทรมาแต่ว่าเขาบอกว่าพรุ่งมื้อเขาจะขอมาอยู่มื้อ เดี๋ยวมื้อฝากกันแน่แน่แท้แน่นอนครับลูกค้าใจเย็นครับ
เอ้ามันหมุนเองด้วย ทำไมหมุนเองอะ
ใช่ไหม เสื่อนต้นไม้ปะ
ข้างๆตอนนี้ทาง ข้างๆก็จะเป็นร้าน
เออ
ต้นไม้
เดี๋ยวนี้ต้นไม้ขายดีนะมันแบบเหมือนกับว่าคนไม่มีอะไรทำ
เออเขาก็ปลูกต้นไม้อะ
ปลูกต้นไม้เดี๋ยวซื้อซื้อ ไม่เอา ผักสวนครัวไหม มีอะไรน่าปลูก
ปลูกอะไรปลูกอีกก็รกอีก
ฮะ ปลูกป่ะ
ไม่เอาปลูกอีกก็รกอีกไม่เอาแล้ว
เหรอ
สะพานไปบางแสน รอก่อนนะ ไปเจอกันที่บางแสนนะคะ
ครับก็ ข้างหน้านี้สิเป็นในแหลมแท่น ตอนนี้เขาติดไฟแดงอยู่ครับ วัดแล้ววัดแล้ว มารอเบิ่งว่ามีคนบ่ <laughs> ปกติก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมาอย่างเลยครับนี่ตอนนี้ เฮ้ยเอาแว่นตามาด้วยเหรอ
เอามาสิ แดด
อืม
มาเบิงตะวันตะเวนตกดิน
มา
ที่บางแสน
แสดงว่า
เขียวแล้ว
เราก็สามารถออกกำลังกายได้จักรยานมาปั่นเล่นได้ด้วยนี่ครับ
ได้ ก็ใส่แมสไง
อืม
เขาใส่แมสกันมาละ
น่าจะใส่นะเป็นมันเป็นกฎหมายก็ต้อง เอ๊ะนี่ไงมีอาหารทะเลขายด้วยนี่ สนใจป่ะ ตลาดแหลมแท่นเนี่ย โอ้มีปูสดๆกุ้งสดๆขายด้วยครับนี่ นี่ครับโอ้เขาไม่ให้เขา
อ๋อมีที่เขาให้เข้าไหมคะ
ไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้า
เออให้เล่นข้างนอกครับ
ข้างนอก
แม่น
อ๋อเครื่องออกกำลังกาย
อืมนี่เขาเอาแท่ง
มีให้เล่น
barrier ปิดไว้เลย
อืม
ไม่ให้เราใช้พื้นที่ตรงนี้ ปกติหมองนี้รถสิหลายครับยามมื้อเว้นยามมื้อแลงเนาะ ช่วงเวลาส่ำนี้รถนี่หลายขนาดได้นี่ แต่ว่าเบิ่งแล้วนี่ นี่เขาปิดห้ามใช้ ห้ามไปนั่งกินเหล้าสังสรรค์กันเลยครับนี่ บ่มีคนเลยครับนี่ โอ้เงียบมิดซีรีเลยว่ะ แต่เก่านี่หมองนี้ก็เป็นตลาดได้นี่ครับถนนคนเดินบางแสนหมองนี้ เป็น walking street ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ บรรยากาศก็เงียบเหงาครับ มองนี้ถ้าผู้ใดเคยมาโอ้นี่เขาเขาสิก่อสร้างใหม่เนี่ยแปลนรูปที่เขา เขาทำไว้ว่าเขาจะทำอะไร นครบางแสนมองผักมองไม่ได้นี่
อ๋อ
แต่ก่อนมองนี้
ตรงนี้เป็นอะไรเป็น
อืมเขาก็สามารถย่างไปได้
วงเวียนปาวานปะ
แม่นโอ้น้ำขึ้นลมพัดถวยๆดีขนาดนั้น โอ้เบิ่งครับเบิ่งโอ้ยบ่ได้ไม่เห็นทะเล จากเถื่อ
โอ้อยู่บางแสนแต่เอ้ยอยู่ชลบุรี
ชลบุรีก็บ่เคยมาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หนองมนนี่เองแต่ไม่เคยมา เขียวไหม
ฮะ
น้ำเขียวไหม
ฟังเพิ่นนี่สิเป็นพัทยาได้ครับนี่แม่นบ่ศรีราชา
อ๋อคนก็ยังมันมาได้
อืม
คนก็ยังมาได้ไม่มีไม่มีเต็นท์ผ้าใบก็โอเคเนาะ ดูสะอาดดีอะ
เอาบ่ สะอาด
เขาให้เข้าไหมอ่ะ
ดีขนาด แต่นี่เขาก็ยังย่างไปได้อยู่
อ๋อ
โอ้บ่ให้เอารถจอด จอดข้างนอกมันอยู่ตรงนี้ อืมโอ้บรรยากาศดีครับปานเมืองนอกเลย โอ้อ๋อบัดนี้หม้องใดที่มีการเข้าย่างได้เขาจะลงนะ โอเคครับเดี๋ยว พูดเลยเนี่ยไปเบิ่งคือเฮาไอ้เบิ่ง อืม เป็นไงบรรยากาศ
อืม
อืม อืม แต่ว่าบ่ นี่เห็นเขาเล่นเกมนี้ไอ้อิหยังก็สเก็ตบอร์ดเนี่ย
ไม่ได้สเก็ตบอร์ดมาเนี่ยว่าจะมาถ่ายรูปก็ไม่ยอมขึ้นรถ
ไปยากคือบ่เป็น โอ้นี่บรรยากาศดีครับ ออกกำลังกายได้ครับบางสังเกตเขาเจ้ามาเล่นสเก็ตบอร์ดได้ บางคนเขาก็บ่ได้เล่นนะเขามาถืออย่าง
อ๋อคน เอาคนยังมาซื้อมาทำอะไร
โอ้ น้ำขึ้นครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เขาก็ให้มา ออกกำลังกายได้ซื่อเบิ่งแล้วนะ
อืม
บ่มีการนั่งบ่มีการลงเล่นน้ำ นี่ตู้อันนี้ไอ้คุณเคยเห็นไหม
ตัวละ
อันนี้ตู้อันที่มันตั้งอยู่ตามหาดเห็นบ่
อ๋อ
เหมือน เหมือนเหมือนหนังเมืองอับไบอาบี้ รู้จักว่า
ไม่รู้จัก
โอ้ยบ่รู้จักเลย นี่ทะเลเมืองนอกเขาสิมีตู้ตั้งสินะ
ตู้ ตู้ตั้งเพื่อ
ตั้งไว้แต่แต่คนถามทายดิ ลายตู้ได้มันแนมมาเรียงกันงาม
แล้วคนขึ้นไปได้ไหม
ก็น่าสิได้นะ
ขึ้นมาถ่ายรูปอย่างนี้
เออเป็นไปถ่ายรูปได้มันเป็นนั่งถ่ายรูปได้ แต่ว่าน้ำขึ้น เดี๋ยวครับเบิ่ง แต่ก่อนอยู่นี่
โอ้
คนสิหลายแฮง
ร้านค้าก็ปิดกันเต็มเลย
ปิดเบิดเลยนี่โอ้ปิดเสียเสียเขาหักแต่แฮง ก็เป็นจังซี่ครับบ่คิดว่าเป็นคนนี้ครับยังไม่ใช่ใส่พื้นที่
<laughs>
วงเวียนนี่เก่าแก่ วงเวียนบางแสน
ก็ได้
ทำบ่ได้มันสิมีแนวกันบ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับน้ำขึ้นตรงนี้ยายเราเก็บขยะโอ้ได้การได้การ ห้ามใช้พื้นที่เขาบอก
ห้ามใช้พื้นที่ทำอะไร
ครับห้ามใช้พื้นที่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
เขาก็ยังใช้อยู่
ไม่เขาไปเดินออกกำลังกายเฉยๆใช้พื้นที่คือ
อุ้ยแต่น้ำมันขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
คือปูเสื่อเล่นอะไรอย่างนี้นะเขาไม่ให้ไปนั่งใช้ทำกิจกรรมนั่งโซเลกัน
น้ำขึ้น
น้ำขึ้นสูงครับ ฟังคนจะเป็นศรีราชาได้มัน โอ้ตึกหลายๆคน เยอะ คนไทยปวดแขนมา
เออ โอ้ย
โอ้ยามันซูนดิ แต่เก้าโมงนี้ก็เป็นร้านอาหารในคาเฟ่ เดี๋ยวนี้มันก็
ปิดหมดเลย
เงียบจนเงียบเลยครับนี่มันมีบรรยากาศ
นี่มีขายอยู่อะไรเนี่ย อันนี้ปิดเหรอ
อืม ปิดครับปิดไหม เป็นคาเฟ่ติดติดหาด เนี่ยไปเห็นทะเลเลยโอ้นี่นี่เขาเห็นไหมนี่ อยากถ่ายรูปป่ะครับเนี่ย
อ่าไม่ทันละ
ร้านนี้เคยไปกินครับติดมัน
อ๋อเอาเก้าอี้เอาโต๊ะออกหมดแล้ว
ตอนนี้
เอาโต๊ะนั่งเอาเก้าอี้ออก
โอ้เฮ็ดดีครับ
แล้วเข้าตรงไหนเนี่ยมีห้องน้ำด้วย
อืม โอ้มีทางเขาอยู่ย่างเข้าไปเลย นี่ไงที่ถ้าทำหญ้าเทียมที่บ้านก็จะประมาณนี้แล้ว
เออก็ไหนมันก็ดีแล้ว
ฮะ
มันดีแล้วอย่างเงี้ย
นะ
เออ
ที่ว่ามัน
มีแต่เธอนั่นแหละ ทำไม
ปูหญ้าเทียม
นี่เขาก็ ปรับตามวิกฤต เอาออกมาขายหน้าร้าน
นี่นะครับบรรยาบรรยากาศหาดวอน
ซื้อกลับบ้าน
แต่ก่อนมันมันเป็น เป็นตัวหนอนซื่อๆเดี๋ยวนี้มีหอดอันมองนั่งพักเห็นมันนั่งพัก เออมีคาเฟ่บางนี่ คาเฟ่งามเลยครับปกติเขาเปิด
นี่แหละ
มีสองชั้น
ป้าเคยมาเหรอ
ว่าละเห็นในยูทูบเบอร์เขาบอก
อ๋อเหรอ
พึ่งนี่ ตั้งแต่เฮ็ดแล้วนี่พอพอมาเห็นเลยนี่
เฮ้ย
ว่าหาดวอนเป็นจังซี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อืมงามงามมึงเรืออยู่เรือทะเล เรือประมงหน่อยมาเมื่ออย่าง
คุณ ว่าไหน
เนี่ยมันคืออย่างวะ เป็นตลาดนัดว่า
ป้าเคยมาถึงตรงนี้ไหม
บ่เคยเลยพูด สวนสาธารณะเราตอนเช้าเราเคย มาเล่นอยู่แต่ก่อนนะ นี่บางแสนเนี่ย
โอ้ยไม่รู้
โอ้บ่เคยเห็นเลย
น่าจะสร้างเพิ่งสร้างใหม่มั้ง
อืม อืม โอ้กุ้งเต้นวะนี่
เออกินหน่อยดิ
ฮะ
อุ้ยไม่เอาคนเยอะไม่กิน
คนเยอะที่ไหนมีสองคนเอง
มันสะอาด อ่ามันสะอาดแหละแต่ว่าก็กลัว กลัวป่า ไม่กล้าลงมา
สวนสาธารณะของการไฟฟ้ามาเฮ็ดไว้ มาเฮ็ดใหม่แล้ว เขาเขียนว่าห้ามใช้พื้นที่มันมีคนนี้
อืม ก็มีอ่ะอุ้ยทำไมมีเรือล่ะ
ก็ยังว่าเป็นตาไทยรูปอยู่เนี่ย เดี๋ยว ไม่ได้เอากล้องมา เอาครับนี่ละ บางแสน เอาครับ นี่แหละครับบรรยากาศช่วงล็อกดาวน์ชลบุรี นะครับบ่มีอย่างเลยครับตอนนี้ ก็เลยพากันขับรถมาดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่เคยออกมาสักที ก็ตามที่พี่น้องเบิ่งครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเขาจะพาไปอีกนะครับถ้ามีโอกาสได้ออกมาแต่เดี๋ยว สิพาพี่พาน้องว่าออกมาเปิดหูเปิดตา มาเบิ่งว่าบรรยากาศตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้นะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณครับ
เอา
บ๊ายบาย
สัตว์
แขนกล่อง